สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับ ได้ไพ่ Queen of Swords ราชินีถือไม้ Five of Cup 6 ไม้นะครับ แล้วก็ 8 เหรียญ 9 ถ้วย 1 เหรียญ Eight of Cup แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cup นะครับ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันได้เด็กถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ Three of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้ไพ่ ราชินีถือไม้ ค่อนข้างดีนะครับ ราชินีถือไม้แปลว่าตัวคุณเองมี passion ที่ดีมากกับในเรื่องของการจูงใจกันดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็ค่อนข้างมีในเรื่องของการมีการคิดการตัดสินใจอะไรค่อนข้างใช้ในเรื่องของ ความรู้สึกนะครับแล้วอิทธิพลของราชินีถือไม้ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าคุณจะค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจกับเพศตรงข้ามได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ passion แล้วก็ในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างให้เกิด ประโยชน์ที่สูงสุดให้กับตัวคุณแล้วกันนะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็ความสมหวังมากขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ ไพ่ใบนี้มันมีไพ่เสียอยู่นิดหนึ่งเพราะไพ่ธาตุไฟแปลว่าความร้อนรนความรู้สึกในเรื่องของการที่เราอาจจะมีอีโก้ของตัวเราเองบ้าง อันนี้ต้องพยายามลดน้อยถอยลงไปมันบ้างนะครับ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราคาดหวัง แล้วก็อยากจะให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการ บางทีคุณก็ต้องใช้เวลากับการอดทนแล้วก็การรอคอยบ้าง เพราะว่าราชินีถือไม้เนี่ยอันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ และมีราชินีถือดาบมาด้วย อันนี้ขึ้นราศีธาตุลมกุมตุลเมถุน นะครับราชินีถือดาบปรากฏมาคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจครับดาวประจำตัวของชาวกันลัคนากันเนี่ยคือดาวพุธเนี่ยกำลังโคจรถอยหลังนะครับแปลว่า mindset ความคิดของคุณเนี่ยคิดอะไรอาจจะค่อนข้างเหมือนกับไปเร็วอะแต่ตามจริงแล้วดวงดาวมันพักองศาอยู่มันแปลว่าเรารู้สึกไม่ได้ดังใจดาวคู่ครองคนรักก็พักองศาด้วยจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณไม่ได้ดังใจทำให้คุณอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจบ้างกับในเรื่องของการคิดการกระทำแล้วก็มีในเรื่องของการที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรแบบ ว่องไวรวดเร็วแต่มันไม่เป็นผลนะดังนั้นคุณอาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงเนี้ยดวงดาวเวลาถอยหลังเนี่ยมันจะทำให้ความรักของคุณนั้นถอยห่างกันออกไป ถ้าเรานะครับค่อนข้างแบบอาจจะต้องดูการปล่อยวางกับในเรื่องของ mindset ของเราบ้างอะไรที่เราคิดหรือหวังไว้เราต้องลดตรงนั้นลงมาอย่ามี passion เยอะจนเกินไป ช่วงตอนแรกอะบอกว่าคุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดก็จริงนะแต่เขาจะยังแบบเหมือนกับมามาหายหายอะหรืออาจจะยังดูไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้รักคุณนะแต่มันอาจจะแปลว่าเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังดูไม่มั่นใจหรืออาจจะยังดูเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องไปจัดการต้องไปแก้ไขก็ได้นะครับเพราะว่าตามไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกอึดอัดเขาก็อาจจะแบบถอยห่างจากคุณไปบ้างก็อาจจะเป็นไปได้เพราะราชินีถือดาบขึ้นมา ราชินีถือไม้โอเคอยู่นะแต่ถ้าราชินีถือดาบอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะเหมือนกับต้องการ คำตอบหรือต้องการอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เราต้องการนะครับมากจนเกินไปแล้วมันอาจจะมีความรู้สึกเชิงบังคับกับในเรื่องของ คู่ครองคนรักทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดใจแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะว่าดวงดาวมันถอยหลังแปลว่าเขาค่อนข้างเซนซิทีฟมากกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับตัวคุณนะ ประมาณนั้น เราอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังแล้วมันไม่เป็นไปตามสิ่งเหล่านั้นจากไพ่ใบนี้เลยสี่ถ้วยสี่ถ้วยแปลว่าชาวกันลัคนากันคุณคงจะต้องพยายามปรับ mindset ของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเพราะดาวประจำตัวกับดาวคู่เนี่ยเขาถอยหลังแต่คุณยังจะเอาเหมือนเดิมหรือยังจะให้เขามาเติมเต็มเหมือนเดิมเนี่ยคุณจะฝืนดวงไปสักเท่าไหร่กันนะครับเพราะต่อให้คุณฝืนดวงเท่าไหร่มันก็ไม่มีผลลัพธ์ในสิ่งที่มันควรจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับถ้าเกิดเราพยายามอดทนรอคอยบ้างนะอยู่ในที่ของตัวเองบ้างประคับประคองไปบ้างเด็กถือเหรียญคุณต้องพยายามเก็บโมเมนต์พยายามเก็บความรู้สึกของตัวเราเองแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด็กถือเหรียญแปลว่าการเก็บเล็กผสมน้อยการเข้าใจการเรียนรู้การปรับนะครับเราต้องปรับด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเขานิ่งเราก็ต้องพยายามรู้ด้วยว่าเขานิ่งเราก็ต้องนิ่งนะครับถ้าเขา action เราก็ต้อง action บ้างถ้าเกิดเขา action เรานิ่งมันก็แปลว่าเราไม่ตอบสนองเขามันก็มีค่าเท่าเดิมดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่ตอบสนองเราก็ต้องนิ่ง พูดง่ายๆคือชาวกันลัคนากันย์คุณต้องดิ้นให้เป็นอะประมาณนั้นเขานิ่งเราก็ต้องนิ่งถ้าเขาไปเราก็ต้องไปต่อแบบนั้นเป็นต้นแต่ถ้าเกิดเราเอาใจไปผูกติดกับเขาเกินไปคิดมากเกินไปสิ่งต่างๆมันก็อาจจะยังอยู่ด้วยกันลำบากนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงดาวที่พักเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกิดปัญหาได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าดาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเซนซิทีฟง่ายทั้งคู่เลยเนาะดังนั้นก็พยายามปล่อยวางแล้วก็ตั้ง mindset ของตัวเราเองใหม่นะครับเราต้องมองการไกลในระยะยาวเหมือนเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าการมองไกลนะครับไม่ได้มองใกล้ๆนะ เหมือนเด็กถือเหรียญเนี่ยเก็บเหรียญได้1 2 3เหรียญเนี่ยแต่เป้าหมายเป็น100เหรียญเนี่ยต้องใช้เวลามากเลยถูกไหมแปลว่าเขาต้องมองระยะไกลมากดังนั้นคุณก็ต้องมองในระยะไกลถามว่าไกลแค่ไหนประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ เพราะถ้าเกิดคุณกำลังคาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะมีความผิดหวังมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกว่ากำลังจมอยู่ในอดีตจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ไม่สามารถ move on ได้จะตัดก็ตัดไม่ลงจะไปต่อ move on ก็ไม่กล้าที่จะเดินไปเพราะว่าคุณกำลังมีความรู้สึกที่ mindset ของคุณกำลังสูญเสียไป หลายคนอาจจะเข้าใจนะว่า mindset ของเราคืออะไรแต่อาจจะไม่ได้เข้าใจลึกๆลงไปว่า mindset เราต้องตั้งแบบไหนจริงๆแล้ว mindset มันแปลว่าความคิดมันแปลว่ากระบวนการในเรื่องของการคิดการตกผลึกการเข้าใจนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันแปลว่าเรากำลังรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ mindset อยู่ที่ความคิด รู้ไหมครับว่า mindset สำคัญแค่ไหนถ้า mindset ผิดนะครับความรักของคุณจะไม่มีทางสมหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิด mindset ของคุณผิดพลาดแล้วคุณรู้จักปรับเรียนรู้และแก้ไขตามไพ่บอกมันมีโอกาสมันมีแนวโน้มที่คุณนะครับจะมีโอกาสที่ยังจะอยู่กับเขาได้และสามารถปรับและกลมกลืนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ผมอยากจะบอกยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงต่อให้คุณเป็นคู่กับเขาแต่ถ้าคุณไม่มี mindset ที่ถูกต้องกับในเรื่องของความรักรูปแบบความรักของคุณต่อให้คุณอยู่กับใครคุณก็อยู่กับคนนั้นไม่ได้ถ้าเกิด mindset คุณไม่ได้ถูกปรับและจูนมาอย่างที่ดวงชะตาของพื้นดวงของคุณกำหนดมาคุณก็ยังจะต้องผิดหวังแบบนี้ไปตลอดดังนั้นบอกไว้ก่อน mindset มันเป็นอะไรที่สำคัญมากกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่ามองข้ามนะครับบางคนอาจจะมีข้อโต้แย้งอันนี้แล้วแต่คุณแต่ผมนะเก็บสถิติกับลูกเพจนะครับแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ในเรื่องของการศึกษาจิตวิทยารวมไปถึงในเรื่องของการมองคนแล้วก็ในเรื่องของไพ่ด้วยดังนั้นผมเอาทุกอย่างมารวมหมดกับสิ่งที่คุณแค่คิดเอาแต่ตัวเองเป็นหลักแล้วก็เห็นแค่คนรอบข้างอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งแต่คิดว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในระดับ 80-90% นะว่า mindset เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับกับการคิดการตัดสินใจมากกว่าเพราะว่าส่วนมากคุณจะใช้อารมณ์ในการคิด มากกว่านะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะดังนั้นคุณอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองดูก่อนอะไรที่คุณกำลังเศร้าวิตกกังวลสูญเสียนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ไปต่อคุณอาจจะทะเลาะกับเขาก็ได้เพราะคุณเป็นราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบแปลว่าบางทีคุณก็อาจจะมีการทะเลาะกับเขาได้เพราะในบางสิ่งบางอย่างที่คุณน่ะกำลังโหยหากำลังต้องการมันเป็นอะไรที่มันเป็นการปลุกเร้าในเรื่องของสัญชาตญาณความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังสร้าง imagine ของตัวเราเองขึ้นมาในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของมุมมองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะทำให้เรามี mindset ที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรผสมปนเปกันไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือการหลอกตัวเองอะไรคือความรู้สึกของเขาจริงๆคุณรู้สึกตีกันไปหมดแล้วคุณไม่ได้เข้าใจกับอะไรเลยบางครั้งคุณก็ต้องตั้งสติใหม่นะครับกับในเรื่องของ mindset ของสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องฝึกพูดง่ายคือคุณต้องยกระดับภาวะจิตใจของตัวคุณเองไม่ได้แปลว่าคุณ แบบไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีภาวะจิตใจที่ดีนะแต่มันแปลว่าเรากำลังหลงทางเราอาจจะมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวแต่เราไม่รู้และเราไม่สามารถนำออกมาใช้ได้จึงทำได้แต่ตามอารมณ์นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าขนาดตัวผมเองที่เป็นนักพยากรณ์ที่เป็นคนที่แก้ไขปัญหานะครับให้กับคนอื่นแต่เวลาผมที่โมโหเนี่ยผมก็ค่อนข้าง เป็นเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละก็คือพูดง่ายๆคือบางทีก็สติหลุดนะแต่เรามีแนวรับของสิ่งตัวเองให้ได้ก็คือหมายความว่าเรารู้ลิมิตของตัวเองไงเมื่อตัวเองเวลาจมเนี่ยผมจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาละเราจะไม่ต้องจมอยู่แบบนี้เราจะจมอยู่แบบนี้ไม่ได้ละเราก็ต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมยังมีอยู่นะครับนั่นคือมันเป็นบุญและเป็นกรรมของแต่ละบุคคลที่ต้องมาจัดสรรแล้วก็ดูกันนะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่เนี่ยมันแก้ขึ้นมาอยู่ว่าถ้าคุณกำลังมองอยู่ในอดีตคุณต้องรู้จักมองไปที่อนาคตซะ อนาคตของคุณเห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังก้มหน้าอยู่กับอดีตแต่ผู้หญิงคนนี้กำลังเงยหน้ารับพลังงานจากจักรวาลจากพรหมชะตาลิขิตต่างๆจากธรรมชาติกลมกลืนกับธรรมชาติคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรับอากาศบริสุทธิ์ทุกอย่างมันดู มันเป็นอะไรที่แบบฟื้นฟูจิตใจได้ดีมากเลยนะ ประมาณนั้น เห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังรู้สึกว่าตัวเองมีความแบบไม่ได้รู้สึกแบบทุกข์ร้อนน่ะเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่กำลังทุกข์ร้อนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องรู้จักมองไปที่อนาคตแล้วเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้วางไว้ข้างหลังนะครับอย่าเอาวางไว้ข้างหน้าอยู่ตรงหน้าเพราะคุณกำลังโฟกัสกับสิ่งที่สูญเสียเกินไปแบบนี้เห็นไหม ขณะผู้หญิงคนนี้คิดดูว่าเขากำลังมีความคิดที่ดีนะหมายความว่าทุกอย่างมันดู perfect มากเลยนะถ้วยปราสาทสวยงามมากเลยแต่เธอไม่ได้สนใจเธอละทิ้งเธอมองไปที่อนาคตต่างกับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังมองหน้าอยู่ในอดีตที่สิ่งที่มันพังทลายไปแล้วมันไม่มีอะไรดีอะแต่ยังจมอยู่ในสิ่งเหล่านั้นอะดังนั้นเนี่ยชาวกันลัคนากันคุณลองดูเปรียบเทียบภาพดูนะไพ่ทำไมมันขึ้นมาแบบนี้ตลอดเลยสังเกตดูว่าเวลาผมเปิดไพ่นะหลายราศีมากพอขึ้นไพ่5ถ้วยมักจะมีไพ่9ถ้วยขึ้นมาด้วย เป็นส่วนมากเลยมันก็มีบ้างที่ไม่ตรงกันบ้างแต่ส่วนมากจะมาพร้อมกันแปลว่าไพ่อยากจะเตือนว่าชาวกันลัคนากันต้องมีสติต้องมี mindset ต้องรู้จักปล่อยวางรักเป็นต้องรู้จักเจ็บเป็นต้องรู้จักที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็เยียวยาตัวเองให้เป็นนะแบบนี้แล้วคุณถึงจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจกับอะไรหลายๆอย่างไม่งั้นอย่างที่บอกไปว่าต่อให้เขากลับมาอีก10ครั้งคุณก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะเราไม่ได้เปลี่ยน mindset ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปตามกาลเวลาเลยเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆแล้วโลกใบนี้มันก็หมุนไปอยู่ตลอดเวลาคุณก็ถูกทิ้งไว้อยู่ข้างหลังนะครับเหมือน แม่ฟองสนานนะพูดนะครับอาจารย์ฟองสนานเนี่ยจะชอบพูดว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดเพราะเราไม่รู้จักเปลี่ยนนะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลถ้าคุณรู้จักรักตัวเองมองไปที่อนาคตคำว่ามองไปที่อนาคตหมายถึงโฟกัสในระยะยาวนะครับแปลว่าเรายังมีความรักที่ยังจะเริ่มต้นใหม่ได้จากไพ่1ถ้วย1ถ้วยหมายถึงการเริ่มต้น1ถ้วยหมายถึงการรักตัวเองหมายถึงการมีการเปิดใจยอมรับกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะชาวกันลัคนากันเป็น perfectionist perfectionist แปลว่าคนที่เป๊ะ กับความรักถ้าไม่ได้แบบนี้ไม่เอาถ้าไม่ได้แบบนั้นไม่เอาไม่ดีแบบนี้ไม่เอาไม่ยุ่งแบบนี้เป็นต้นคือเลือกมากแหละเอาง่ายๆประมาณนั้นค่อนข้างแบบถ้าไม่สนใจฉันก็ไม่สนใจแบบนี้เป็นต้นนี่คือชาวกันดังนั้นชาวกันต้องรู้จักปรับแล้วก็เปลี่ยนบ้างนะครับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนกับเราต้องดูแลเอาใจใส่กับเขามากขึ้นแล้วก็พยายามดูแลกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น8เหรียญ คุณรู้ไหมครับว่าคุณต้องทำดีกับเขามากแค่ไหนกว่าเขาจะเห็นค่าของเราแต่ถ้าเกิดคุณทำดีมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ 2-3 ปีแล้ว5 ปีแล้วแต่เขายังมองไม่เห็นเราเลยอันเนี้ยแปลว่าคุณทำผิดทางคุณสูญเสียเปล่าแล้วนะ1 ปีนะถ้าคุณทำกับเขาแล้วเขายังมองไม่เห็นคุณนะภายใน1 ปีนะผมคิดว่าคุณควรพิจารณาได้แล้วนะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณนะ มันเสียเวลามากเกินไปกับ1ปีกับคนสมัยนี้ที่เราจะต้องจมอยู่กับใครบางคนแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นไม่ควรจมอยู่กับใครนานนะครับในยุคนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนโอเคผมเข้าใจแต่สมัยนี้มันยากแล้วนะที่เราจะมาผูกติดกับใครคนใดคนหนึ่งคู่ของเราไม่มีแค่คนเดียวนะครับมีหลายคนนะดังนั้นคุณก็ต้องพยายามประคองความรู้สึกของตัวเองและเยียวยาไปเติมเต็มความรู้สึกไปแล้วคุณจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากเขาถ้าเขาเห็นคุณค่าของตัวคุณเองคุณจะได้รับสิ่งต่างๆที่เขาจะมอบให้กับตัวคุณทำให้คุณสามารถที่จะมีการได้รับสิ่งดีๆ1เหรียญคือโอกาสนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์การยอมรับการกลับมาหรือยังมีโอกาสที่คุณกับเขายังจะมีการเป็นคู่ครองคนรักที่ดีแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกนอยเป็นความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเป็นความรู้สึกที่ต้องการคำตอบคุณต้องรู้จักเก็บไว้ในใจก่อนแล้วค่อยๆนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆถามไม่ใช่ว่าซักไปเลยจัดไปเลยแบบนี้เป็นต้นชาวกันลัคนากันเป็นคนที่ชอบเก็บกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าคำพูดกับ เขาเรียกว่าอะไรนะอากัปกิริยานะครับพูดง่ายๆคือจับผิดคนเก่งนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับ ต้องเอาคำตอบตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยก็พยายามลดน้อยถอยลงไปกับในเรื่องของ ความรู้สึกที่อยากรู้เหมือนเป็นเจ้าหนูจำไม่อะทำไมทำไมทำไมตลอดเวลาอันนี้คุณต้องพยายามเปลี่ยน mindset แล้วก็มองในระยะยาวนะครับแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังอะไรที่คุณรอได้คุณก็ต้องรอนะครับแล้วพอดวงดาวมันเริ่มโอเคขึ้นทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ